ครับ มันก็มาเฮ็ดไก่อีกเนาะ ไก่กระโดด ไก่กระโดด โดดทวนๆ เลย ทุบอีกแล้วพี่น้อง ทุบ คนนี้ทุบ ถุงมันน้อยโพดเด้ ยังไงดีอ่ะ ยังไงดีกับถุงมันน้อยไปนะเนี่ย น้อยไป เราจะทำการทุบคือเก่าคือเดิมล่ะพี่น้องเอ้ย คนมีทุบมีเคาะ ไก่ ไก่ย่าง ไก่แดงกับนาน เก่าคือเดิม อันใดก็มีแต่ทุบแต่เคาะ แต่ทุบแต่สับแต่ คือจั่งซี้ล่ะครับ วนไป คลิปก็สิบ่มีหยังดอกครับ ก็สิมีแต่ย่างไก่ทุบไก่อยู่ประมาณนี้ล่ะครับ ทุบคักหลายก็สิชิ้นส่วนหลุดออกจากกันนะครับ ถุงเพิ่นก็น้อยนิดอยู่ บ่ได้หาถุงมาใหม่ เบิ่งหลุดออกจากกัน เออ เดี๋ยวเอาถุงใหญ่เนาะพี่น้อง เอาถุงที่แข็งแรงแข็งแรงนี่แหละ เดี๋ยวเปลี่ยนถุงออก เปลี่ยนถุงเอาถุงนี้ออกครับ อืม สิ ลองเปลี่ยน เปลี่ยนภาชนะ เปลี่ยนอุปกรณ์ ถุงนี้มันก็สิหนาเนาะครับ มันก็สิทนกับการทุบ ทุบตรงอันปีกมันนำเนาะ ส่วนมากสิบ่ ทุบบ่ถืกปีกตรงช่วง ช่วงหยังก็ เขาเอิ้นหยังก็ ซี่โครงบ่ ตรงนั้น ออกไป เออ ออกสิไปทางอันช่วงอก ช่วงอก อืม มันสิใส่ไม้ปิ้งยากเนาะครับ ก็เลยต้องทุบก่อน อืม ปีก อืม อันนี้ใส่ถุงก็คือป้อง ป้องกันมันกระเด็นเนาะครับ ป้องกันมันกระเด็นมาใส่เจ้าของ เป็นหยังต้องทุบว่าติ ก็คือมัน อั่น ใส่ไม้ปิ้งบ่ได้นั่นล่ะครับ ใส่ไม้ปิ้งบ่ได้ เราก็เลยต้องทุบก่อน เพื่อความแบบ เพื่อความแบบยืดหยุ่นในการใส่ไม้ปิ้ง อืม อืม บ่ กระเด็นกระดอน สามร้อยหกสิบองศา กระเด็นแบบสามร้อยเปอร์เซ็นต์นั่นล่ะครับ เนาะ ไก่เป็นเป็นก็ อื้อ แล่นซวนซานกันอยู่ สิหลุดออกจากกันคันทุบแรง ทุบแรงก็ชิ้นส่วนหลุดออกจากกันเนาะครับ มันก็เป็นคนมือบ่ย้างคือกัน คันได้ทุบแล้ว กัดแข้วยมดาก
หาเอาค่ะมาแข่งคนไง
มื้อวานฝน มื้อวานก็ตกเนาะพี่น้อง ตก ตกแรงเสยแล้วก็ นึกว่าสิ อั่น บ่ได้ขายไก่มื้อวาน แต่ว่ามื้อวานเกลี้ยงเนาะ เบิดเกลี้ยง
ดี
เมื่อวานขายดีหมดเกลี้ยง มาทุกใหม่เลย หมดสุดท้ายปิด ยายนุชปิดท้าย วันนี้ตับเราก็เท่าเดิมใช่ไหม ประมาณสิบไม้
ไหม
อืม ถ่านเราเหมือนจะไม่พอ เราต้องไปซื้อถ่านอีกทีนึง ซื้อถ่านอีเม้งอันเนี้ย เดี๋ยวเฮ็ดนี่แล้วสิได้ไปซื้อถ่านนะพี่น้อง ถ่านบ่พอดอก อืม เฮ็ดตะเวน
เนื้อตลาดไว้
มื้อนี้ได้ เออ แล้วธุระจากตลาดไวเนาะพี่น้องมื้อนี้ มื้อวานก็ไปตะวัดตะเวง โอ๊ย จักอิหยัง
ตลาด
ไปเป็นครึ่งมื้อครึ่งวันเอาโลด จักว่าธุระทุรังอิหยังแหน่บุ หลายอย่างหลายแนว วุ่นวายไผกะตาของแท้ เออ แถมมาเจอฝนตกก็ยิ่งเครียดบัดนี้ย้านขายบ่เบิด
ขายดีทำที่
เออ บัดนี้ขายดีซ้ำบัดนี้
ของ
เออ หลังจากที่ฝนหยุดแล้วแหม คนละว่าแตกโคบมา มื้อวานแหมน่ะแหม่ม <laughs> อั่น หลังจากฝนหยุดแล้วแหม คนแตกบึ้ม <laughs> หาแนวกิน เออ นึกว่าสิบ่ได้ขายแบบ ย้านแต่บ่ได้ขาย ย้านแบบ เนี่ย พอดีเลยแบบ
ลงเฟซนำเด้เขาเห็นลงเฟซ
อืม
อันลงเขาบ่เห็นได้นี่พะนะ
ลง ลงโซเชียลนำพี่น้อง คนก็เขาเจ้าบ่ก็บ่แน่ใจว่าเราสิย่างบ่มื้อนี้แหม เพราะว่าเราบางมื้อเราก็ติดธุระเราบ่ได้ย่างจั่งซี้แหมครับ เราก็เลยอาศัยแบบแพลตฟอร์มจากโซเชียลนี่แหละครับ อืม เนาะครับ ประมาณนี้ อาศัยแบบ ยุค
เพราะว่าบางมื้อเราก็บ่ได้ไป
โซเชียล อืม มื้อเรา
ก็เลย
ติดธุระธุระขี้ขอกขี้คร้านไปว่าจั่งซั้น <laughs> ติดธุระบ่ได้เดะขี้คร้าน
ไปบ่ออกเลย
ก็มีแหน่แหล้วเนาะ ลางห่ามื้อใดเรามีธุระธุรังบ่ทันจั่งซี้นะครับ เบิดไปน้อ เบิดไปน้อ ทุบเบิดไป ดากหล่น ดากหลุด
ว่านก็ยากตามกัน
เออ แต่มื้อวานถ่านก็พอดีดี ถ่านพอดีแหมมื้อวาน บ่ได้ดังดู๋พร้อม
ตอนแรกไอ้ตอนยานบ่เบิดวะ
เออ
นับใหม่
ย้านแบบมัน มันฝนตกเนาะ มันตกแรงพร้อมแหม
ว่าสิเต้ากินบ่
ย้านคนบ่ออกมา เออ ย้านคนบ่ออกจากบ้าน ย้านคนอักบ้านบัดทีนี้ สิเบิดแล้วล่ะ พี่น้องเราก็สิ อืม เดี๋ยวเราก็สิสับสับ มันบ่แม่นอันนี้เดะนั่น ผิดอันอีกแล้วนี่ ไม่ใช่มีดตัวนั้นนะเนี่ย
บ่เจ้าบ่เอามาบ่ถือหรอกมันบาง
อืม มันไม่ถูกอันนะเนี่ยมีดเนี่ย
แต่ของดีมาบ่ถือ
อืม อันนี้เอาทั้งอันนี้เลยบ่
ค่ะตัดอีก
นะ
เออ เพราะว่าข่อยเอาไว้ใส่ปลายปีกไว้ยาม
อืม
ใหญ่ๆนะก็อยู่ใส่
นี่เอามาผิดอัน
เอาไม้โดด
นี่กายหามีดให้ไหมเนี่ยเปียง มีดอันเขาเอามาบ่ถูกอัน
อยู่นั่นล่ะวางอยู่นำกันนั่นล่ะเพิ่นหยิบบ่ถือซื่อๆหรอก
หยิบไม่โดน บ่บ่แม่นบ่ นี่ก็สับก็ใกล้สิแล้วเนาะครับ หลังจากนั้นเราก็สิ เอ่อ ไปล้าง หนังตรงคอนี่มันหลายพี่น้อง อืม เราก็จะไปล้างแล้วก็ทำการหมัก คือเก่าคือเดิมแหละครับ ก็วนไปนะครับ วนไปแต่ละมื้อแต่ละวัน ประมาณนี้นะพี่น้องครับ เนาะ เราเราก็จะ ทำแบบนี้ทุกวัน แต่ว่าบางมื้อก็สิ สิได้หยุดเนาะพี่น้องเนาะ เราอาจสิมีธุระปะปัง ไปเฮ็ดอย่างอื่นนำซี้แหมครับ อืม เนาะ กระเด็นกระดอน กระเด็นกระดอน อืม กระเด็นคักกระเด็นแหน่ เอ้ย อืม พี่น้อง กว่าสิแล้วได้เลอะเบิดพอดี เลอะเปื้อนเนาะครับ เบิดไป เบิดไป เบิดแล้วนะครับ เหลืออยู่ตัวหนึ่งสองตัวก็สิแล้วนะครับ เนาะ เล่นไก่ เล่นไก่ อืม แดดออกมา บัดนี้ยามมื้อแลงมาฝนก็สิตกเด้อครับบัดนี้ คือจั่งมื้อวานนี่ล่ะ พู้นเลอะเต็มอยู่พี่น้อง มีกันเปื้อนก็สิเลอะแรงกว่านี้อีก ติดเสื้อติดผ้านะครับ อืม อืม พากันบอกเรื่องอันปุ๋ยใส่ข้าวใส่นาเนาะพี่น้อง ฝนก็มานำอยู่ช่วงนี้ อืม อ่ะเสร็จแล้วพี่น้องเดี๋ยวเอาไปล้างเนาะครับ เดี๋ยวล้างภาชนะ ล้างใดๆนะครับ อืม เดี๋ยวก็เอาไปหมักต่อนะครับ พ้อกันอยู่หมักเลยครับ ขอบคุณครับ สวัสดีครับ